สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ราชาฟุตบอล วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักหนึ่งในกองหน้าที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก นักเตะที่แฟนๆ เรียกเขาว่า Batigol และเป็นตำนานที่อยู่ตรงกลางระหว่างมาราโดน่ากับเมสซี่ เขาคือ Gabriel Batistuta ถ้าเราย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ มีคำคำหนึ่งที่แฟนบอลทั่วโลก พูดเหมือนกันเกือบหมดว่ากองหน้าที่กองหลังกลัวที่สุดคือ Batistuta ทั้งพลังยิงที่เหมือนลูกปืนใหญ่ ทั้งความดุดัน และความเด็ดขาดแบบไม่เผื่อให้ผู้รักษาประตูได้หายใจ แต่เชื่อไหมคะ ตำนานคนนี้เริ่มต้นจากเมืองเล็กๆ ในอาร์เจนตินา เมืองที่ชื่อว่าเรคอนคิสตา ลูกชายของคนงานโรงเชือดกับแม่ ที่เป็นเลขาโรงเรียนครอบครัวธรรมดามากๆ ที่ไม่มีใครคิดว่าเด็กคนนี้จะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกในอนาคต และยิ่งไปกว่านั้นตอนเด็กๆเขายังไม่ชอบฟุตบอลด้วยซ้ำค่ะ เขาชอบบาสเกตบอลมากกว่า แต่มันคือฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ช่วงเวลาที่มาริโอ เคมเปสสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กชายคนหนึ่ง ลุกขึ้นมาอยากเป็นนักฟุตบอล และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ Batigol คนที่เรารู้จักในวันนี้ จากการเติบโตในเมืองเล็กๆ สู่การเดินทางบนเส้นทางฟุตบอล จากเด็กที่เคยลังเลในความฝันสู่การกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่โลกฟุตบอลยกให้เป็น ตัวจบสกอร์ที่อันตรายที่สุดในยุคของเขา นี่คือเรื่องราวของ Gabriel Batistuta ตำนานหมายเลข เก้า ผู้สร้างชื่อจากความมุ่งมั่น และทำให้แฟนบอลทั่วโลกเรียกเขาว่า Batigol และทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นค่ะ เพราะเส้นทางจากเรคอนคิสตาสู่การเป็นตำนานของโลกฟุตบอล ยังมีเรื่องราวอีกมาก ที่รอให้เราได้ติดตามกันใน part ต่อไป หลังจากที่แรงบันดาลใจครั้งใหญ่ทำให้ Batistuta หันมาทางฟุตบอลเต็มตัว เส้นทางของเขาในอาร์เจนตินาก็เริ่มต้นขึ้นแบบไม่ง่ายเลยค่ะ Batistuta เริ่มต้นจากการเล่นให้ทีมท้องถิ่น ก่อนจะถูก Newell's Old Boys ดึงตัวไปร่วมทีมเยาวชน และนั่นทำให้เขาได้พบกับคนที่เปลี่ยนชีวิตของเขาอย่างแท้จริง โค้ชที่ชื่อว่ามาเซโล เบียลซา เบียลซาเห็นอะไรบางอย่างในเด็กหนุ่มร่างสูงคนนี้ ทั้งความมุ่งมั่น ทั้งพลังดิบและสัญชาตญาณกองหน้า แม้ตอนนั้น Batistuta จะยังอ้วนไปเคลื่อนที่ช้าไป และคิดถึงบ้านจนแทบอยากกลับทุกวัน แต่เบียลซาคือคนที่ทำให้เขาเชื่อว่า ถ้าฝึกหนักพอเขาจะกลายเป็นกองหน้าที่โลกต้องจำให้ได้ หลังจากนั้นไม่นาน Batistuta ก็ได้ก้าวเข้าสู่ทีมใหญ่ครั้งแรกกับ River Plate เขาคว้าแชมป์ลีกได้ตั้งแต่มาถึง แต่ชีวิตไม่ง่ายอย่างที่คิด เขาไม่ได้ลงเล่นสม่ำเสมอ และสุดท้ายก็ต้องเดินออกจากทีม โดยไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเต็มที่ แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขากลับเลือกเส้นทางที่แรงที่สุด เท่าที่นักเตะอาร์เจนตินาคนหนึ่งจะทำได้ เขาย้ายไปอยู่กับโบกาจูเนียร์สคู่แค้นตลอดกาลของ River Plate และที่โบกาเขาได้เจอกับคนที่เปลี่ยนเขาอีกคนหนึ่ง นั่นคือโค้ชออสการ์ทาบาเรส ทาบาเรสจัด Batistuta ลงในตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุด กองหน้าตัวเป้า ให้เขาเล่นแบบที่เกิดมาเพื่อทำ คือ ยิงประตู ผลลัพธ์ก็คือ ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สิบเอ็ด Batistuta ระเบิดฟอร์มถล่มลีก ยิงเป็นกอบเป็นกำจนคว้าตำแหน่ง ดาวซัลโว และกลายเป็นใบเบิกทางสำคัญที่ทำให้โลกฟุตบอล เริ่มหันมามองเขาเป็นพิเศษ และในปีถัดมา โชคชะตา ก็พา เขาไปเล่นใน Copa America หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทัวร์นาเมนต์ที่เขาระเบิดฟอร์มอย่างบ้าคลั่ง ยิงจนพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ และนั่นเองที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เพราะหลังจบทัวร์นาเมนต์มีสโมสรหนึ่งจากอิตาลีที่หลงใหลในความโหดของเขาอย่างถอนตัวไม่ขึ้น และกำลังรอพาเขาไปสู่เวทีที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า หลังจากสร้างชื่อในอาร์เจนตินาจนโดดเด่นเกินกว่าจะถูกมองข้ามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด Gabriel Batistuta ก็เดินทางข้ามทวีปไปสู่ประเทศที่มีฟุตบอลแข็งแกร่งที่สุดในโลก ยุคนั้น ประเทศที่มีกองหลังโหดที่สุด และมีเพียงยอดกองหน้าเท่านั้น ที่ยืนหยัดได้อิตาลี และเมืองฟลอเรนซ์ บ้านของสโมสรที่เขาจะกลายเป็นเทพเจ้า ในอีกไม่กี่ปีต่อมา Fiorentina ตอนที่บาติสตูต้ามาถึงซีรีส์เอหลายคนยังไม่เชื่อว่าเขาจะยิงได้เหมือนในอาร์เจนตินา แต่ฤดูกาลแรกเขาใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าพลังยิงของเขามันเหนือคำบรรยาย ลูกยิง เต็มข้อที่เหมือนจะฉีกตาข่ายออกเป็นสองส่วน การเคลื่อนที่ที่แม่นยำในกรอบเขตโทษ และความดุดันชนิดที่กองหลังต้องถอยหนึ่งก้าวทันทีที่เขารับบอลทำให้แฟน Fiorentina ตกหลุมรักเขาตั้งแต่ฤดูกาลแรก แต่เรื่องราวของบาติสตูต้ากับ Fiorentina ไม่ได้มีแค่ช่วงเวลาแห่งความสุขอย่างเดียว ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสาม สโมสรตกชั้นลงไปอยู่ในซีรีส์ บี และตอนนั้นเองคือช่วงเวลาที่แฟนบอลรู้ว่าบาติสตูต้ารักทีมนี้แค่ไหน เพราะเขาไม่ย้าย ไม่มองหาทีมใหญ่ ไม่หนีตามเงิน หรือชื่อเสียง แต่เลือกอยู่ต่อเพื่อพาทีมกลับขึ้นมาให้ได้ และเขาก็ทำสำเร็จค่ะ ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำ ช่วย Fiorentina คว้าแชมป์ซีรีส์ บี และกลับสู่ซีรีส์ เอ แบบสง่างาม หลังจากนั้นมันคือยุคทองของ Batigol อย่างแท้จริง ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เขายิงในลีก ยี่สิบหก ประตู และทำสถิติอันน่าเหลือ เชื่อยิงประตู สิบเอ็ด นัดติดต่อกันในซีรีส์ เอ สถิติที่ยืนยาวมากกว่า สามสิบ ปี ก่อนเขาจะทำลายมันลง นั่นคือช่วงเวลาที่ทั้งอิตาลีเริ่มเรียกเขาว่ากองหน้าที่อันตรายที่สุดในโลก และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คือปีพิเศษสำหรับแฟน Fiorentina เพราะบาติสตูต้าพาทีม คว้าโคปาอิตาเลีย และซุปเปอร์คอปปาอิตาเลียนาร่วมกับเพื่อนคู่ใจอย่าง รุยคอสตา และบายาโน สามประสานที่กลายเป็นตำนานของเมืองฟลอเรนซ์มาจนถึงทุกวันนี้ และเพื่อเป็นเกียรติแก่ชายคนหนึ่งที่ยิงเพียงเพื่อทีม แฟนบอล Fiorentina ได้สร้างรูปปั้นบรอนซ์ขนาดเท่าตัวจริง ของเขาตั้งไว้หน้าสนามเพื่อบอกกับโลกว่า นี่คือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดที่เคยเล่นให้สโมสรแห่งนี้ แต่แม้บาติสตูต้าจะมีทุกอย่างที่ฟลอเรนซ์มอบให้เขายังขาดสิ่งหนึ่ง สิ่งที่เขาอยากมอบให้แฟนๆ มากที่สุด แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย แชมป์ลีกซีรีส์เอ และเพราะความฝันที่ยังไม่สมบูรณ์ทำให้การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นขึ้น เส้นทางที่เขาต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตการค้าแข้ง หลังจากอยู่กับ Fiorentina มานานเกือบ สิบ ปียิงประตู ให้แฟนบอลทั้งเมืองได้กรีดร้องสุดเสียง และแม้จะพาทีมคว้าแชมป์บอลถ้วยได้สำเร็จ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลย คือแชมป์ลีกซีรีส์เอ และในปี สองพัน Batistuta อายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ เขารู้ดีว่าโอกาสคว้าสกูเดโตกำลังจะหมดลง นี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายในชีวิตนักฟุตบอลของเขา ในที่สุด เขาตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตค้าแข้ง ย้ายจากเมืองที่รักไปสู่เมืองหลวงของอิตาลี เข้าร่วมทีมที่กำลังเติบโต และมีความฝันไม่ต่างกัน เอ เอส โรมาค่าตัวมากกว่า สามสิบหก ล้านยูโร กลายเป็นสถิติ นักเตะอายุเกิน สามสิบ ที่แพงที่สุดในโลก และกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วอิตาลี เพราะนี่คือการย้ายทีมที่ทำให้แฟน Fiorentina ทั้งเข้าใจและทั้งเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน แต่สำหรับ Batistuta นี่ไม่ใช่การทิ้งความรัก แต่มันคือการตามหาความฝันที่ยังค้างคาอยู่ในหัวใจ ฤดูกาลแรกกับโรมา เขาลงสนามพร้อมศรัทธาของแฟนทั้งเมือง และเขาตอบแทนพวกเขาด้วย ยี่สิบ ประตูในลีก เป็นกำลังสำคัญที่สุดในทีมของฟาบิโอ คาเพลโล ที่มีทั้งตอตตี้ มอนเทลล่า คาฟู ซามูเอล เอเมอร์สัน ทีมที่รวมทุกอย่างที่เขาเคยขาดในฟลอเรนซ์ ความสมบูรณ์แบบในการลุ้นแชมป์ และวันที่ทำให้ Batistuta เป็นตำนานโรมา มาถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันหนึ่ง โรมาพบ ปาม่านัดชี้ชะตาสกูเดโต และ Batistuta ทำประตูสำคัญในเกมนั้น พาทีมคว้าแชมป์ซีรีเอครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปีทุกคน ในกรุงโรมร้องไห้ทุกคนกอดกัน และชื่อ Batistuta ถูกตะโกนก้องทั่วทั้งสเตดิโอโอลิมปิโก แต่นั่นยังไม่ใช่ฉากที่สะเทือนใจที่สุดในฤดูกาลนั้น เพราะมีอีกหนึ่งแมตช์ที่แฟนบอลยังพูดถึง จนวันนี้โรมา versus Fiorentina วันที่ Batistuta ต้องยิงใส่ทีมเก่า ทีมที่เขารักที่สุด นาทีที่ แปดสิบสาม เขายิงประตูชัยด้วย ลูกวอลเล่ จากระยะ สามสิบ หลา เป็นหนึ่งในประตูที่สวยที่สุดของเขา แต่ทันทีที่บอลพุ่งเสียบเสาเขาไม่ดีใจ ไม่ยกมือ ไม่ตะโกน แต่ยืนนิ่งก้มหน้า และน้ำตาเริ่มไหล เพื่อนร่วมทีมวิ่งเข้ามาดีใจ แต่เขาไม่รับความยินดีนั้น เขาหันไปหาแฟน Fiorentina ที่ตามมาเชียร์กว่า สามพัน คน ชูมือขึ้นเหมือนกำลังบอกว่า ผมขอโทษ แต่ผมต้องทำ ผู้บรรยายในอิตาลี พูดไว้ว่า ประตูนี้ทำลายหัวใจฟลอเรนซ์ และทำลายหัวใจของเขาเองเช่นกัน หลังจบเกม Batistuta เดินออกจากสนามด้วยน้ำตาที่ห้ามไว้ไม่อยู่ เพราะเขารัก Fiorentina จริงๆ แต่วันนี้เขาต้องยิงเพื่อโรมา เพื่อความฝันที่เขารอคอยมาตลอดชีวิต นี่คือหนึ่งในช่วงเวลาที่สวยงามที่สุด และเจ็บปวดที่สุดของ Gabriel Batistuta ชายที่ทั้งสองเมืองรักเขาอย่างสุดหัวใจ หลังจากพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ในอิตาลี เส้นทางของ Gabriel Batistuta ในชุดทีมชาติอาร์เจนตินายิ่งใหญ่และงดงามไม่แพ้กันเลยค่ะ นี่คือชายที่ทั้งประเทศวางความหวังไว้บนบ่า และเขาก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Copa America หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดเริ่มต้นของฮีโร่ชาติปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด Batistuta ถูกเรียกติดทีมชาติเต็มตัวเป็นครั้งแรกในทัวร์นาเมนต์ Copa America ที่ชิลี ไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กหนุ่มจากเรคอนคิสตาจะระเบิดฟอร์ม จนกลายเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ ยิงรวม หก ประตู และพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์แบบสง่างาม ตั้งแต่วินาทีนั้น แฟนบอลเริ่มรู้แล้วว่า นี่คือกองหน้าที่สวมเสื้อฟ้าขาวได้อย่างสมภาคภูมิที่สุดคนหนึ่ง Copa America หนึ่งพ พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บาติสตูต้ายึดบัลลังก์อีกครั้ง สอง ปีต่อมาเขากลับมายืนในเวทีเดิม แต่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในรอบชิงชนะเลิศกับเม็กซิโก บาติสตูต้ายิง สอง ประตู พาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ Copa America อีกครั้ง และปิดท้ายด้วยตำแหน่งดาวซัลโวเช่นเดิม อาร์เจนตินากลายเป็นแชมป์ทวีป เพราะพลังยิงของผู้ชายคนเดียว ผู้ชายที่คนทั้งประเทศเริ่มเรียกว่า Batigol เวิลด์คัพ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แฮตทริกที่โลกจำฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่สหรัฐอเมริกา บาติสตูต้าเปิดฉากด้วยการยิงแฮตทริกใส่กรีซ กลายเป็นประวัติศาสตร์ทันที แม้ทีมจะต้องเจอกับเรื่องช็อกใหญ่จากกรณีของมาราโดน่าและตกรอบเร็วกว่าที่หวัง แต่บาติสตูต้าก็ยังยิงได้ สี่ ประตูจาก สี่ นัด นี่คือการประกาศว่ากองหน้าที่อันตรายที่สุดของอาร์เจนตินาคือเขา World Cup หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บทพิสูจน์ความเป็นตำนาน สี่ ปีต่อมา บาติสตูต้ากลับมาเพื่อแก้มือ และในเกมพบจาไมกา เขาทำแฮตทริกที่ สอง ในฟุตบอลโลก เขากลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ทำแฮตทริกในฟุตบอลโลก สอง รุ่นติดกันสถิตินี้ ไม่มีใครทำซ้ำได้ จนถึงวันนี้ ทัวร์นาเมนต์นั้นเขายิงรวม ห้า ประตู และจบด้วยรองดาวซัลโวของโลก อาร์เจนตินาต้องหยุดเส้นทางที่ประตูสุดท้ายของเบิร์กแคมป์แต่ผลงานของบาติสตูต้าทำให้ชื่อของเขาถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก อย่างถาวรเวิลด์คัพ สองพันสอง ประตูสุดท้าย ในเวทีโลกฟุตบอลโลก สองพันสอง คือ ทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของเขา เขายิงประตูชัยใส่ นาโอมิไนจีเรีย ในนัดแรก แต่สุดท้าย อาร์เจนตินาต้องตกรอบแบบช็อกโลกในรอบแรก หลังจบทัวร์นาเมนต์เขาประกาศอำลาทีมชาติ พร้อมสถิติ ห้าสิบหก ประตูจาก เจ็ดสิบแปด นัด เขายืนบนบัลลังก์ดาวยิงสูงสุดของอาร์เจนตินายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ก่อนที่เลโอเนลเมสซี่จะทำลายสถิติของเขาในปี สองพันสิบหก และบาติสตูต้ายังพูดประโยคที่แฟนบอลรักที่สุดว่า ผมหงุดหงิดนิดหน่อยนะ แต่ถ้าจะโดนแซงก็ขอแพ้ให้เอเลี่ยนอย่างเมสซี่นี่แหละ บาติสตูต้าฮีโร่ของชาติสำหรับแฟนอาร์เจนตินา ยุค เก้าสิบสองพันก่อนจะมีเมสซี่ ก่อนยุคของอาเกโรหรือฮิกัว ชื่อที่ทุกคนไว้ใจที่สุดในแดนหน้า ไม่เคยเป็นใครอื่นเลยค่ะ นอกจาก Gabriel Batistuta Batigol ผู้ยิงเพื่อชาติ หลังจากที่เราได้เห็นบาติสตูต้าในบทบาทของผู้ยิงประตูสำคัญ ทั้งในสโมสรและทีมชาติ ตอนนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าอะไรทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล เพราะบาติสตูต้าไม่ใช่กองหน้าที่เก่งแค่ยิงประตู แต่เขาคือศิลปินของการจบสกอร์ และนี่คือ The Art of a Pure Number เก้า หนึ่ง พลังยิง Control Violence สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือ พลังยิงค่ะ บาติสตูต้าไม่ได้แค่ยิงแรง แต่ยิงด้วยความแม่นยำแบบคาดเดาไม่ได้ นักข่าวอิตาลีเคยบรรยายว่า เขายิงด้วยความรุนแรงที่ถูกควบคุม เหมือนลูกบอลไปทำผิดอะไรมา ไม่ว่าจะเป็นลูกยิงไกล สามสิบ เมตร ลูกวอลเลย์แบบไม่แตะพื้น หรือการยิงจังหวะเดียวด้วยสองเท้า ทุกลูกเต็มไปด้วยพลัง และทำให้ผู้รักษาประตูแทบไม่ทันตั้งตัว สอง Deadly One Touch Finisher จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือ การยิงแบบจังหวะเดียว หากบอลถูกส่งเข้ามาในกรอบเขตโทษ บาติสตูต้าจะไม่แตะเพิ่ม ไม่ลังเล ไม่คิดซ้ำสองเขายิง ทันที และบ่อยครั้ง ลูกนั้นก็กลายเป็นประตู นี่คือคุณสมบัติของกองหน้าชั้นสูง ที่มีสัญชาตญาณราวกับถูกสร้างมาเพื่อยิงประตูโดยเฉพาะ สามการเคลื่อนที่ movement ของนักล่า แม้เขาจะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร แต่บาติสตูต้าไม่ได้เป็นแค่กองหน้าตัวใหญ่ เขามีการหาพื้นที่ที่ฉลาดมาก เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรวิ่งตัด เมื่อไหร่ควรหยุด และเมื่อไหร่ควรยืนให้กองหลังหลงทาง ก่อนบอลจะมาถึง เขามักจะอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมยิงเสมอ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาอันตรายยิ่งกว่ากองหน้าแต้มต่อคนอื่น สี่ ความแข็งแรงทางกายภาพ Physical Monster Batistuta เป็นกองหน้าที่กองหลังยุค เก้าสิบ ไม่อยากเจอที่สุด เพราะเขาชนไม่ล้ม แข็งแรง ทรงพลังและยืนปะทะได้กับกองหลัง สายโหดจากซีรีเอ ได้โดยไม่ถอยกองหลังยุคนั้นอย่าง มัลดินี เนสตา เคนาวาโร ทูรัม ยังต้องยอมรับว่า Batistuta คือคู่ต่อสู้ที่หนักจริงๆ เพราะยิ่งเข้าชนเขายิ่งดุดันขึ้นไปอีก ห้า ลูกโหม่ง ความสูง บวกการอ่านจังหวะ Batistuta ไม่ได้เก่งแค่ยิงด้วยเท้า แต่ยังโหม่งดีมาก กระโดดสูง อ่านบอลแม่น เหมือนจับจังหวะล่วงหน้า ได้หนึ่งวินาที หลายประตูสำคัญทั้งกับ Fiorentina และทีมชาติ เป็นลูกโหม่งที่กองหลังประกบอยู่ แต่เขายังลอยได้เหนือกว่า หก ฟรีคิก ความรุนแรงแบบปรอทแตก ถึงจะไม่ได้มีวิถีโค้งแบบจูนินโฮหรือความแม่นแบบเพียโล แต่ฟรีคิกของบาติสตูต้ามีอย่างหนึ่งที่เหนือทุกคน พลัง ทุกครั้งที่เขายืน หลังบอลกำแพงก็รู้ว่าเจ็บแน่ และผู้รักษาประตูก็รู้ว่าต้องล้มตัวให้เร็วที่สุด ฟรีคิกของเขาจะพุ่งตรงดุจจรวด เป็นซิกเนเจอร์ที่แฟนบอลจำได้ทันทีเมื่อเห็น เจ็ด Personality ผู้นำโดยธรรมชาติบาติสตูต้าอาจไม่ใช่กัปตันทีมเสมอไป แต่เขามีพลังบางอย่างที่ดึงดูดทุกคนในสนาม เขาจริงจังมีวินัย และไม่เคยเล่นแบบล้อเล่น ทุกประตูที่เขายิงออกมา คือผลลัพธ์ของแรงกดดันที่เขายอมรับบนไหล่ตัวเองมาอย่างเต็มใจ นี่คือเหตุผลว่าทำไมแฟนทุกทีมที่เขาเคยเล่นให้ Fiorentina Roma อาร์เจนตินา ต่างรักเขาอย่างสุดหัวใจ บาติสตูต้าไม่ใช่แค่กองหน้าเขาคือตำนานของตำแหน่งหมายเลขเก้า เขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ครบเครื่องที่สุดของฟุตบอลยุค เก้าสิบ และต้นยุค สองพัน เป็นตัวแทนของคำว่าเพชรฆาตหน้าประตูอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้บาติสตูต้ากลายเป็นไอคอนระดับโลก ผู้ที่ยังถูกยกย่องจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเราพูดถึงบาติสตูต้า เรามักจะเห็นภาพของกองหน้าผู้ทรงพลัง ผู้ชายที่ยิงประตูเหมือนยิงปืนใหญ่ ผู้ที่แฟนบอลยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมี แต่ด้านหลังของความยิ่งใหญ่ทั้งหมดนั้น มีร่างกายที่พังทีละนิดทีละนิด จากสไตล์การเล่นที่ทุ่มทุกอย่าง แบบไม่เผื่ออนาคตเลยสักนิดเดียว ความเจ็บปวดที่เริ่มสะสมมาตั้งแต่ยุค Fiorentina Batistuta เล่นด้วยสไตล์ที่โหดมากค่ะ วิ่งเร็วหยุดแรง ยิงเต็มข้อพุ่งเข้ากรอบเขตโทษ แบบไม่คิดชีวิต ร่างกายของเขารับแรงกระแทกมหาศาลทุกนัด โดยเฉพาะข้อเท้าที่ต้องรับแรงจากลูกยิงมหาโหดของเขา ซ้ำไปซ้ำมา จนกระดูกและเส้นเอ็นเริ่มสึกอย่างรุนแรง แต่เขาไม่เคยขอพักไม่เคยบ่น เพราะในหัวของเขามีแต่คำว่า ผมต้องเล่น ผมต้องยิง ผมต้องช่วยทีม หลังแขวนสตั๊ดคือช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุด ปี สองพันห้า เมื่อ Batistuta เลิกเล่นฟุตบอลอย่างเป็นทางการ แฟนๆ อาจคิดว่าเขาจะได้พักแต่ความจริงกลับตรงกันข้ามอย่างมาก เขาเคยเล่าในรายการทีวีของอาร์เจนตินาว่า หลังจากเลิกเล่นได้ไม่นานอาการปวดข้อเท้ารุนแรงถึงขั้นเดินไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ต้องปัสสาวะบนเตียง เขาบอกว่าทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมา ขาของเขาเหมือนเป็นของคนแก่ที่เดินแทบไม่ไหว ทั้งๆที่เขาเพิ่งอายุไม่ถึง สี่สิบ ปีด้วยซ้ำ จนวันหนึ่ง เขาไปพบแพทย์ที่สนิทกัน และพูดประโยคที่ทำให้ทุกคนช็อกว่า ช่วยตัดขาผมทิ้งที ผมทนไม่ไหวแล้ว แต่หมอไม่ทำ และหาทางรักษาด้วยการผ่าตัด เพื่อช่วยให้เขาเดินได้ดีขึ้น แม้อาการจะดีขึ้นบ้าง แต่เขาก็ยังเดินลำบากจนถึงทุกวันนี้ ชีวิตหลังฟุตบอล คนที่หนีออกจากโลกฟุตบอล หลายคนคิดว่า Batistuta จะกลับมาเป็นโค้ชหรือเป็นผู้อำนวยการสโมสร เพราะเขาคือตำนาน แต่เขากลับพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้หลายคนช็อก ผมไม่ชอบฟุตบอล มันเป็นแค่งานของผม เขายอมรับว่าตอนเล่นฟุตบอล เขาแทบไม่มีความสุข เพราะเขาเอาแต่กดดันตัวเองว่า ถ้ายิงสองลูกต้องยิงสามยิงสามต้องยิงสี่ เขาเพิ่งมองย้อนกลับไป แล้วรู้สึกภูมิใจ หลังจากที่ทุกอย่างจบลงแล้วเท่านั้น หลังเลิกเล่น เขากลับไปใช้ชีวิตที่อาร์เจนตินา สร้างธุรกิจของตัวเอง และหันมาเล่นโปโลกับกอล์ฟแทน เพราะสองกีฬานี้ ไม่ต้องใช้แรงวิ่ง หรือกระโดดหนักๆเหมือนฟุตบอล เขาพยายามใช้ชีวิตเงียบๆอยู่กับครอบครัว และหลีกเลี่ยงการเป็นข่าวในวงการฟุตบอล แต่ถึงเขาจะเดินไม่สะดวก เขายังเป็นฮีโร่ของแฟนบอลเสมอ ทุกครั้งที่มีแมตช์รวมตำนาน ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัว ไม่ว่าจะที่ฟลอเรนซ์โรม หรือบัวโนสไอเรส เสียงปรบมือดังขึ้นเสมอ เพราะผู้คนรู้ดีว่าตำนานคนนี้แลกอะไรไปกับอาชีพนักฟุตบอล ร่างกายพังข้อเท้าเสียแทบเดินไม่ได้ แต่เขาก็ทำทุกอย่างเพื่อทีม เพื่อแฟนบอล เพื่อความภูมิใจของตัวเอง ในฐานะกองหน้าตัวจริง และทั้งหมดนี้คือราคาที่ Gabriel Batistuta ต้องจ่ายเพื่อให้โลกจดจำเขาในชื่อ Batigol เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเส้นทางของ Gabriel Batistuta เส้นทางที่เริ่มจากเมืองเล็กๆ ชื่อเรคอนคิสตา เด็กที่เคยไม่มั่นใจในตัวเอง เด็กที่เคยถูกมองว่าช้าเกินไป อ้วนเกินไป แต่สุดท้ายเขากลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่โลก จดจำมากที่สุดตลอดกาล และชื่อของเขาถูกพูดอยู่ตรงกลางระหว่างมาราโดน่ากับเมสซี่ นี่คือจุดที่บอกทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ว่า Batistuta ยิ่งใหญ่แค่ไหนในหัวใจของแฟนบอลอาร์เจนตินา Batistuta มรดกแห่งตำนานที่โลกฟุตบอลไม่เคยลืม ที่ Fiorentina เขาคือไอคอน คือผู้ยิงประตูที่ทำให้ทั้งเมืองมีความหวัง จนแฟนๆสร้างรูปปั้น เพื่อเป็นเกียรติให้เขาที่โรมาเขาคือ จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สุดของปี สองพัน ศูนย์ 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 หนึ่ง ปีที่พวกเขาคว้า Scudetto ครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปี และชื่อของเขายังถูกจารึกใน Hall of Fame ของสโมสรในทีมชาติอาร์เจนตินา เขาคือดาวยิงสูงสุดตลอดกาลนานกว่า ยี่สิบ ปี ก่อนที่เมสซี่ชายจากนอกโลกจะทำลายสถิตินั้นได้ในฟุตบอลโลก เขาคือคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ทำแฮตทริกได้ใน สอง ฟุตบอลโลกต่างยุค และยิงรวม สิบ ประตู บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอล ในสายตาคนทั่วโลก เพเล่เลือกเขาไว้ในรายชื่อฟีฟ่า หนึ่งร้อย สื่อ เคยเรียกเขาว่ากองหน้าที่โหดที่สุดของยุค เก้าสิบ มาราโดน่า เคยบอกว่า Batistuta คือกองหน้าที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นเล่นเกมนี้ และนี่คือมรดกแห่งตำนาน ที่ไม่มีใครลืมได้ลง Batigol ความยิ่งใหญ่ที่แลกมาด้วยเจ็บปวด แม้ร่างกายของเขาจะไม่สมบูรณ์อีกต่อไป แม้เขาจะเดินไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน แม้เขาจะต้องแลกทุกประตูด้วย ข้อเท้าที่พังยับจนเกือบขอหมอตัดขาทิ้ง แต่เมื่อชื่อของเขาถูกประกาศในสนามฟุตบอล เสียงปรบมือก็ยังดังเสมอ เพราะแฟนบอลรู้ว่าเขาไม่เคยห่วงตัว ไม่เคยเผื่อแรงเขาเล่นด้วยหัวใจทั้งหมดจริงๆ นี่คือสิ่งที่ทำให้ Batistuta กลายเป็นมากกว่านักเตะ แต่เป็นตำนานที่มีเลือดความเจ็บปวด และความมุ่งมั่นหล่อหลอมขึ้นมา สรุปตำนานที่อยู่ระหว่างสองยุค ก่อนจะมีเมสซี่ หลังยุคของมาราโดน่า อาร์เจนตินา มีความหวังเพียงหนึ่งเดียวในแนวรุก และความหวังนั้นชื่อว่า Batistuta เขาเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย เป็นหมายเลขเก้าที่เด็กอาร์เจนตินาอยากเลียนแบบ เป็นกองหน้าที่กองหลังกลัวที่สุด เป็นชายที่ยิงประตูเพื่อชาติอย่างภาคภูมิ และเป็นคนที่ทั้งฟลอเรนซ์และโรมรักอย่างสุดหัวใจ แม้เขาจะไม่อยู่ในหัวข่าวทุกวันเหมือนซูเปอร์สตาร์ยุคใหม่ แต่ชื่อของเขายังคงหนักแน่นและยิ่งใหญ่ในความทรงจำของแฟนบอลทั่วโลก นี่คือ Batigol Gabriel Batistuta ตำนานหมายเลข เก้า ผู้ที่โลกฟุตบอลจะไม่มีวันลืม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Gabriel Batistuta หนึ่งในกองหน้าที่ครบเครื่องที่สุด ดุที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกฟุตบอลเคยมีค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวตำนานแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องราชาฟุตบอลไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาฟุตบอลลึกๆที่เราตั้งใจทำให้ทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ช่องราชาฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลเด็ดๆ และข่าวบอลฮอตๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ